สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คน โอ้ย กล้องก็จะแม่นอยู่ไกลเนาะ <laughs> บ่ไกลบ่ได้พี่น้อง มันบ่มีหม่องวางนะพี่น้อง แล้วก็หมู่เจ้าจั่งสิเห็นว่าข้อยเฮ็ดอีหยังนะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะมาห่ออันนี้ นี่ที่ห่อแล้ว ทอดแล้วว่าซั่นเถาะ นี่อันนี้ห่อแล้ว เพิ่งเริ่มต้นห่อนะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดไปอันหลายมื้อแล้ว บ่มีเวลาห่อ แช่ช่อง มันแม่นช่องฟรีซดอก แช่ตู้เย็นไว้นะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลๆ มาห่อซอยข้อยแหน่ <laughs> ขายดิบขายดี อันนี้บางร้านก็จะเอิ้นบ่คือกันนะพี่น้อง บางร้านก็จะเอิ้นสปริงโรล บางร้านก็จะเอิ้นเอ็ดโรล บางร้านก็จะเอิ้นอิหยังก็แล้วแต่แหละ แล้วแต่ แต่ละร้านสิบ่คือกัน แต่ว่าร้านนี้เพิ่นจะเอิ้นเอ็ดโรลพี่น้อง <laughs> เพิ่นจะเอิ้นเอ็ดโรลนะ ชื่อมันว่าซั่นเถาะ ชื่อที่เพิ่นขายนะ ผัก เอาแต่ผักจ้ะ แต่ร้านอื่นน่ะก็จะเอ็ดโรลก็สิอีกแบบหนึ่งเนาะ ใหญ่กว่านี้แม่นบ่ ก็บ่รู้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดตามเพิ่น เพิ่นว่าจั่งใดก็ว่าตามนั้นเนาะ ขายดีเด้ เนี่ย ขายดีดีพี่น้อง ห่อนำก็สิบ่ทัน <laughs> ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยมาห่อไว้ โอ้ย บ่ค่อยได้ลงคลิป ยากหลายพี่น้อง ยากนำเวียกนำงาน เฮ็ดอันงานนี่ล่ะ ต้องฟ้าวนะพี่น้อง ก็เลยบ่มีเวลาได้อัดคลิปสู่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสมาห่อสปริงโรลให้หมู่เจ้าเบิ่ง ห่อบ่ยากดอก ห่อง่ายๆ พอดีคำนะพี่น้อง เนี่ย บ่ใหญ่บ่น้อย มื้อนี้ก็ว่าสิพาหมู่เจ้าไปถ่ายย่างเล่นข้างนอกเด้ ฝนตกพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อเบิดเว็น อยู่รัฐนี้นี่รู้สึกว่าฝนสิตกดีแฮงเนาะ ตกเกือบทุกมื้อเด้ แต่มื้อนี้อะตกโดนแน่เกือบเบิดมื้อ แต่แต่ละมื้อก็ตกแบบว่าชั่วโมงหนึ่งจั่งซี้ก็หยุด ก็แดดออกนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยถ่ายคลิปอยู่กับร้านคือเก่าเนาะพี่น้อง ไปขายอยู่บ้านเฮาก็คือสิได้ขายอยู่เด้อแนวนี้เนาะ สามอันขาย สามอัน 10 บาทนะพี่น้อง ข้อยซิมเบิ่งพร้อมเด้พี่น้อง เพราะว่าข้อยเป็นคนเฮ็ดเองเนาะ ก็เฮาเฮ็ดเอง เฮาก็ต้องรู้ว่ารสชาติเฮาเฮ็ดออกมามันสิแบบใด ก็ต้องเอาไปทอดชิมแต่ละรอบนะพี่น้อง กรอบ มีแต่ผักอะ จะแซ่บอยู่ อาหารกินเล่นนะพี่น้อง เฮ็ดเองจ้ะ คั้นเองกับมือ <laughs> เลยต้องซิมเบิ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้อง ยอดติดตามก็บ่มา บ่ไป บ่ไป บ่มาอยู่นี่ล่ะ <laughs> บ่ค่อยได้ลงคลิป บ่มีสร้างสรรค์อิหยัง มื้อใดไปข้างนอกไปถ่ายเบิ่งอยู่ดอก เพราะว่าข้อยเป็นคนขี้คร้านไปนะพี่น้อง เป็นคนขี้คร้านมักเลาะ อันนี้ก็บ่มีอิหยังหลายดอกนี่ แครอทพี่น้อง แครอท กะหล่ำ แล้วก็เซลอรี่แค่นั้น ฝรั่งมักกิน ว่าแต่ฝรั่งล่ะ คนไทยก็มักกินคือกัน เพราะมันทอด อันเวลาห่อละพันกับไอ้แผ่นนี่เอาไปทอดละมันแซ่บนะพี่น้อง มันกรอบ แบบซื้อแบบสำเร็จก็มีอยู่พี่น้อง ลาวบ่ซื้อเนาะ เพิ่นบ่ซื้อ เพิ่นให้ห่อเอา เพราะว่าร้านมันกะบ่ได้ถึงเขาว่าเข้าข้างบีซีนะ เข้าข้างบีซีนะพี่น้อง หมายถึงว่า <laughs> ขออภัยเด้อพี่น้อง มันเป็นการชิน มันเป็นติดปากสำหรับคนที่เฮ็ดงานร้านอาหารเนาะ แบบว่าบีซีนี่มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะ มันสิแปลว่ายุ่ง มื้อใดยุ่งก็สิว่าบีซีเนาะ มันติดปากล่ะ ก็แม่นว่าอยากสิเว้าแบบภาษาอังกฤษคำไทยคำเลยพี่น้อง คนเฮ็ดงานร้านอาหารก็สิเข้าใจว่ามันติดปากอีหลี บีซีมันเป็นมื้อที่ยุ่งนะพี่น้องครับ หมายถึงว่ายุ่ง มื้อใดที่ว่าลาวมันบ่ยุ่งนะพี่น้อง ลาวก็เลยให้ห่อแบบนี้ ถ้าแบบว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ ยุ่งจั่งซี้ มันบีซี บ่มีเวลาห่อกะอาจจะซื้อนะพี่น้อง ก็เดา เดาเอา เดาเอา เดาให้ลาว <laughs> เดาให้เจ้าของร้าน มื้อใดยุ่งก็ว่า busy มื้อใดบ่ยุ่งก็ว่า slow พี่น้อง มันเป็นคำร้านอาหารเขาใส่กัน มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุด ข้อยก็มาห่อพี่น้อง ก็บ่มีหยังเฮ็ด ข้อยอยู่ผู้เดียว นอนเว็นแล้วก็นอนแล้ว แฮ่งนอนแฮ่งเมื่อย นอนเว็นก็ได้ ก็เลยมาเฮ็ดจอกๆแจ๊กๆล่ะพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ด ถามว่าวันหยุดคือได้มาเฮ็ดงาน มาซอยเพิ่นซื่อๆแหละพี่น้อง มันบ่มีอิหยังเฮ็ด เฮ็ดจอกๆแจ๊กๆ สำหรับข้อยก็บ่ถือว่าลำบากมากมายอิหยังเนาะ อยู่ผู้เดียวพร้อมนะพี่น้อง บ่มีหมู่ปากหมู่เว้า จักสิเฮ็ดอิหยังจั่งซี้ นอนเว็นก็นอนแล้ว ก็เลยลงมาเฮ็ด พอเป็นพิธีซั่นดอกว่า <laughs> คนก็ถามเรื่องงานมาหลายหลาย แต่ว่าส่วนมากอยู่เมืองไทยเฮาเนาะ ก็ยากอยู่นั่นล่ะพี่น้อง อยู่เมืองไทยเฮา แล้วก็ว่า บางคนก็บอกว่าให้ข้อยติดต่อเจ้าของร้านให้เพิ่นเฮ็ดวีซ่ามาให้แหน่ โอ้ย มันเฮ็ดบ่ได้พี่น้อง มันติดต่อให้กันบ่ได้จ้ะ เจ้าของร้านน่ะ ขนาดคนเขาฮู้จักเขาก็ยังบ่เฮ็ดให้เลยจ้ะ เรื่องวีซ่าทำงานนี่ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลา หนึ่งละใช้เวลา สองละใช้เงินจำนวนหลาย แล้วก็สามต้องใช้ความไว้วางใจสำคัญที่สุดพี่น้อง ความสนิทใจไว้วางใจ แล้วเขาแบบว่า หมู่เจ้าเป็นผู้ใดจั่งซี้นะ หมู่เจ้าเป็นไผ เขาคือสิยื่นลงทุนแบบว่าทุ่มทุนว่าซั่นเถาะ พูดถึงว่าต้องทุ่มทุนเลยว่าซั่นเถาะ เฮ็ดวีซ่ามาให้หมู่เจ้าจั่งซี้ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากอยู่ คนที่จะเฮ็ด นายจ้างที่เฮ็ดวีซ่าให้คนเมืองไทยมาอยู่นี่นะพี่น้อง ขนาดญาติกันเขายังบ่เฮ็ดให้กันเลยจ้ะพี่น้อง หน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นการแบบ บ่ฮู้คือกันนะพี่น้องแบบว่า แต่กี้มันมีการเฮ็ดให้มาแล้วแล้วก็หนีไปร้านอื่นบ่ไว้ใจกันจั่งซี้นะ หนีไปเฮ็ดอยู่ร้านอื่นที่เขาให้แบบว่าเงินดีกว่า สวัสดิการดีกว่า แล้วก็ใช้เวลาใช้เงินค่าจ้างทนายเนี่ยโอ้ยพี่น้องมันต้องใจแลกใจอีหลีว่าซั่นเถาะมันเขาจั่งเฮ็ดให้มานะ ก็ยากอยู่จ้ะ ยากยาก แต่ว่าถามว่าคนที่มาวีซาแบบท่องเที่ยวจั่งซี้เนาะ มาเฮ็ดงานร้านอาหารจั่งซี้แบบว่ามีวีซานะพี่น้อง หรือมาวีซาอิหยังก็แล้วแต่นี่ล่ะ แบบว่ามาโอเวอร์จั่งซี้โอเวอร์วีซามาเฮ็ดงานร้านอาหาร มาเจอเจ้าของร้านที่เขาแบบว่าใจดีที่เขาแบบว่าเห็นเจ้าเฮ็ดงานให้เขาแบบ คุ้มค่าเฮ็ดงานให้เขาแบบ ใจรักงานทุ่มเทกับงานนะพี่น้องแบบว่า เขาก็ สิเฮ็ด กรีนการ์ดให้ก็มีนะพี่น้องมีอยู่คือกันจ้ะคนเจ้าของร้านแบบนี้แบบว่าทุ่มเทกับเจ้าของร้านแบบ ยอมตายว่าซั่น <laughs> เรื่องงานยอมตายเพื่อที่เจ้าของร้านจั่งซี้มีอยู่จ้ะที่เจ้าของร้านก็เฮ็ด แบบว่าเฮ็ดให้ใบถูกต้องตามกฎหมายอยู่ต่อก็มีจ้ะแล้วแต่ผู้ใดจะมาเจอว่าซั่นเถาะมันแต่ละคนบ่คือกันนะพี่น้อง แบบว่าผู้ลางคนมาแบบวีซาแบบ ที่ต้องกลับไทยบ่ได้กลับจั่งซี้มาเจองานร้านอาหารนะพี่น้องอันนี้เว้าสู่ฟังเนาะบ่แม่นว่าได้ต้องแนะนำดอกพี่น้องคือว่า มาแชร์มาเว้าประสบการณ์สู่ฟังว่ามันมีแบบนี้ก็มีจั่งซี้นะ บ่ได้มาแนะนำเด้อพี่น้องก็แล้วแต่สิคิดเอาล่ะใหญ่ล่ะเนาะแต่ละคนบ่แม่นเด็กน้อย แม่นบ่ นั่นล่ะห่อสองอะพี่น้องนี่ ห่อแผ่นอันนี้เนี่ยดีเห็นบ่มันบ่แตกมันกรอบพร้อม มันกรอบ แซ่บ น้ำบ่จิ้มบ่จิ้มน้ำจิ้มก็ยังแซ่บพี่น้อง แน่นแบบแน่นตักเลย พอทอดพอเฮ็ดกินเหรียญอยู่บ้านก็ได้ ให้ละมีด คลิปนี้ก็ซ้ำเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวก่อนจะห่อต่อก่อนสิบ่แล้ว <laughs> มื้ออื่นละมื้ออื่นวันจันทร์เปิดงาน เพราะอันนี้มันหลายมื้อแล้ว แต่มันแห้งๆยังสิห่อดีเด้มันเปียกมันห่อบ่ดีมันแผ่นมันสิแตกแตกนะพี่น้องแผ่นมันเปียกเอาไว้มันแห้งๆ ถ้าบอกกันคลิปหน้าค่ะไปแล้วค่ะ